เมื่อสถานการณ์การติดเชื้อโควิดในประเทศไทยยังคงอยู่ในเกณฑ์หนัก ทำให้ที่ประชุม ยี่สิบเจ็ด ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู มีมติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ตัดไทยออกจากบัญชีรายชื่อกลุ่มประเทศปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วผลการแก้ไขรายชื่อรอบล่าสุดก็ปรากฏว่าประเทศและดินแดนซึ่งอยู่ในรายชื่อประกอบไปด้วยแอลเบเนีย อาร์เมเนีย ออสเตรเลีย อาเซอร์ไบจาน บอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา บรูไน แคนาดา อิสราเอล ญี่ปุ่น จอร์แดน โคโซโว เลบานอน มอนเตเนโกร นิวซีแลนด์ กาตาร์ มอลโดวา นอร์ทมาซิโดเนีย ซาอุดิอาระเบีย เซอร์เบีย สิงคโปร์ ไต้หวัน ยูเครน เกาหลีใต้ และสหรัฐ โดยมีการเพิ่มยูเครนเป็นประเทศล่าสุด สำหรับประเทศที่หลุดออกจากบัญชีดังกล่าวนั้นคือไทยและรวันดา รายงานของ อี ยู ระบุด้วยนะคะว่าเกณฑ์การพิจารณาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในภาพรวมด้านการแพร่ระบาดของประเทศนั้น ความคืบหน้าด้านการฉีดวัคซีน กระบวนการตรวจคัดกรองและการรักษา ซึ่ง อี ยู ขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาความน่าเชื่อถือค่ะ อย่างไรก็ตามสมาชิกแต่ละประเทศยังมีสิทธิพิจารณาว่าจะยกระดับมาตรการคุมเข้มด้านการเดินทางกับบุคคล ซึ่งเดินทางมาจากไทยและรวันดาหรือไม่ และมากน้อยเพียงใด เพราะว่า อี ยู มีการแก้ไขรายชื่อเป็นระยะระยะอยู่แล้ว และมาตรการส่วนใหญ่ที่สมาชิก อี ยู นิยมใช้กับกลุ่มประเทศในรายชื่อนี้ นั่นก็คือการที่พลเมืองของประเทศแห่งนั้น และผู้ที่มีประวัติพักอาศัย หรือเดินทางผ่านประเทศแห่งนั้นในรอบ สิบสี่ วันล่าสุด สามารถเข้าสู่อาณาเขตของ อี ยู ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลการฉีดวัคซีน แต่อย่างน้อยที่สุดต้องมีผลการตรวจคัดกรองแบบ พี ซี อาร์ ยืนยันเป็นลบ ภายในเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางสำหรับเกณฑ์พื้นฐานของการได้เข้าสู่บัญชีกลุ่มประเทศปลอดภัยของ อี ยู นั่นคืออัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนาต่อประชากรต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้า คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน นานต่อเนื่องอย่างน้อย สิบสี่ วัน โดยข้อมูลของไทยตามการประเมินของ อี ยู ในเวลานี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม ต่อประชากร หนึ่งแสน คน และรวันดาอยู่ที่ เก้าสิบจุดเก้า รายต่อ หนึ่งแสน ประชากรค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ